ນາງນໍ້າໃສເຮັດຫຍັງ
ລ້າງລົດຈັກ
ວ່າຜູ້ໃດບອກລ້າງ
ປະພາ
ແທ້ນີ້ປ້າພາບໍ່ໃຫ້ລ້າງຕົວ ວ່ານາງນໍ້າໃສເປັນຫຍັງຄືຢາກລ້າງລົດຈັກ
ຄັກເດ້
ຄັກຫວາ ມັນເປື້ອນບໍ່ຫັ້ນນ່ະ
ເປື້ອນ
ເປື້ອນຫວາ ເປື້ອນຕີນນາງນໍ້າໃສບໍ່ ນີ້ປຽກ
ເຊັດ
ເຊັດແລ້ວວັນນີ້ເຮົາເຮົາເຮົາລ້າງແລ້ວລະເຊັດເລີຍເນາະ โอเค ບໍ່
โอ เค
โอเคเนาะเช็ดเลยเนาะ โอเคเนาะเช็ดเลย อ่ะเก็บเสร็จเลยนี่ถ้าเสร็จอยู่นี่อ่ะเสร็จเลยอ่ะ
เอ้า
เสร็จเลยบ่เป็นหยังดอก น้ำใส่คือมันแท้ผู้ใดสอนให้ล้างรถจักร
ประภา
ป้าพาสอนซั่นบ่ตายใหญ่มาอยากเฮ็ดหยังใหญ่มาใหญ่มาอยากเฮ็ดเวียกหยัง
ชกเงิน
ใหญ่มาซอกเงินเนาะหาเงินเก่งๆแม่นบ่แม่นบ่
แมน
จังเอาไปช้อปปิ้งได้เนาะ
โดย
โอ้ยเสร็จดีแท้เสร็จงามแท้
อือเอะ
บ่แม่นดึงมาทางนี้อีหละดึงมาทางนี้ลองเบิ่ง
ยัง
อ่ะป้าพาดึงให้อ่ะเด้เสร็จแล้วเหรอบ่
ยัง
ว่าเป็นหยังคืออยากเสร็จ
ยังน้ำอยู่ดิ
ว่าเป็นหยังคืออยากเสร็จซั่นน่ะบ่บ่เมื่อยบ่
บ่เมื่อย
ว่าน้ำใสบ่อยากอยู่ล่าหว่าบ่
อืมบ่
น้ำใสบ่อยากอยู่ล่าหว่า
บ่
ไปโรงเรียนมามื้อนี้ม่วนบ่
ม่วน
ว่ามีไผแหน่อยู่โรงเรียนเซ็ตแม่อีหล่ะเออเซ็ตมันก็แจ้งขึ้นตัวมีไผแหน่อยู่โรงเรียน
บ่มีมีน้ำหวาน
นั่น ว่านั่งน้ำใสเห็นตัวเลขหยังแหน่อยู่นี่น้ำใสเบิ่งเด้อเบิ่งตัวเลขน้ำใสอ่านตัวเลขให้ป้า Phasouk เบิ่งดูอ่านเห็นบ่น้ำใสอยากลองขึ้นขี่เบิ่งบ่
ลอง
ว่าโอเคเดี๋ยวป้าพาเอาขึ้นเด้อเอามาผ้าเช็ดมาไว้นี่